ก็สบายดี และสวัสดีเนาะ พี่น้องทางฝั่งไทยและกับพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะและกับพี่น้องคนลาว และกับคนไทย ที่อยู่ทั่วโลกเนาะหรือว่าที่อยู่ต่างประเทศเนาะ มื้อนี้ก็เฮาก็สิมาเว้าเรื่อง การที่ ไทย นำ การไหว้เนาะ เสนอ เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติเนาะ ซึ่ง สื่อ ข่าวเนาะออนไลน์ของสปป.ลาวเนาะ เกิดดราม่าหนักเนาะช่วงนี้ เพราะว่า เพิ่นว่า เพิ่นโพสต์ลงเนาะว่า ไทยนี่ มักลอกเลียนแบบเพิ่นว่า เอกลักษณ์การไหว้เนาะ ว่านำมา จากประเทศ เพื่อนบ้านเฮาเนาะบ่ว่าสิเป็นพม่าลาว เขมรเนาะ ซึ่งโตข้าพเจ้าเนาะซึ่งโตเป็นโตข้าพเจ้าคิดว่า มัน บ่บ่แม่นเนาะ แบบว่า มันบ่แม่นที่มันบ่แม่นที่ว่า แต่ละการไหว้เนาะ การไหว้มันบ่คือกันแต่ละชาติเนาะ ซึ่ง ไทยนี่นำเสนอ ขึ้นไปเนาะอยากให้เป็น เอกลักษณ์ประจำชาติเนาะการไหว้จังซี่ ซึ่ง เฮาบ่บ่ควรออกมาวิจารณ์กันเนาะซึ่งว่าสมมุติว่า ลาวนี่ หรือว่าพม่าเนาะ อยากได้เอกลักษณ์การไหว้นี่ เฮาก็นำเสนอขึ้นไปนะ ว่า ยูเนสโกเพิ่นเพิ่นสิมองเห็นเฮาบ่อืมเพิ่นสิว่าแล้วแต่เพิ่นพิจารณาจังซี่เนาะอืมอันนี้เฮาเพราะว่าเฮา สิว่าไปคัดค้านสิว่าไปออกสื่อจังซี่มันก็ บ่ สำหรับตัวเฮาก็เป็นกลางเนาะสำหรับตัวเฮานี่ก็ สินำเสนอเรื่องราวที่เป็นกลางเนาะเพราะว่า แต่ละบางสิ่งบางอย่างก็ มันก็ คิดเนาะเพราะว่า ส่วนหลายนี่ไทยนี่กับลาวนี่ ไทยนี่บ่ว่าสิเป็นเด็กน้อยผู้เฒ่าจังซี่เนาะเวลาเฮาให้ของให้ให้ของเพิ่น เพิ่นจะ ไหว้เนาะอืม เพราะว่าเพิ่นเพิ่นปฏิบัติได้จริงตัวนี้เนาะ สำหรับข้าพเจ้าก็อยู่ไทยเนี่ยเมื่อก่อนข้าพเจ้าก็อยู่บ้านนอกเนาะ มันก็บ่บ่ค่อยมีการไหว้กันจังซี่นะมันก็เก่งๆเนาะเออมันบ่ค่อยมีการไหว้กัน แต่ถ้าว่า คนไทยนี่เพิ่นเพิ่นเฮ็ดได้จริงตัวนี้เนาะ คือเพิ่นเฮ็ดได้จริง ก็ เพิ่นก็สมควรแล้วที่ว่าเพิ่นเสนอแต่ว่า ทางยูเนสโกเพิ่นจะพิจารณาแนวใดก็เฮาก็ว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะแต่ว่าสำหรับตัวข้าพเจ้าคิดว่ามันก็เป็นความเหมาะสมแล้วเนาะแต่สำหรับประเทศลาวเฮาเนาะอยู่ตอนอดีตเนาะหรือว่าสิบปีก่อนนี่ก็อาจจะยังบ่หรือว่าชนบทเฮาเขตชนบทเขตบ้านนอกเฮาจังซี่ยังก็ยังบ่ที่ว่าบ่สามบ่กล้าแสดงออกเนาะอืมซึ่งต่างจากคนไทยที่ว่าเพิ่นบ่ว่าเด็กน้อยบ่ว่าสิเป็นผู้เฒ่าเวลาเฮาให้ของสิบเทื่อเพิ่นก็ไหว้สิบเทื่อจังซี่นะเออเพิ่นก็ถือว่าเป็นทำนบฮีตคองเนาะเป็นประเทศเพิ่นอืมซึ่งว่าซึ่งที่ว่ามีแบบว่าประเทศนี้มาเอาของประเทศนี้หรือว่าซึ่งสิเป็นคือประเทศเพื่อนบ้านเฮาเนาะที่ว่าเออบ่ว่าสิเป็นมวยบ่ว่าสิเป็นหยังก็เป็นของเพิ่นเบิดจังซี่นะแต่ว่าเฮานี่เอาตัวเฉพาะที่ว่าเฮาเฮ็ดได้แต่ว่าการไหว้เนี่ยมันก็มันก็ไหว้คือกันเบิดเนาะแต่ว่ามันจะไหว้ที่แตกต่างกันเนาะอืมสำหรับคนลาวนี่ก็สิพอกันสบายดีเนาะแต่สำหรับคนไทยก็สิประมาณนี้สวัสดีแต่มันก็สิแล้วแต่ไหว้ว่าไหว้ผู้น้อยกว่าหรือว่าไหว้ตอบรับเฮาก็สิไหว้ประมาณนี้เนาะหรือว่าเฮาสิไหว้ผู้ที่อายุหลายกว่าจังซี่เนาะเพราะว่าแต่วัฒนธรรมฮีตคองเนาะแต่สมมุติว่าการไหว้นี่บ่แม่นว่าสิเป็นของคนไทยผู้เดียวเนาะแต่ว่าสมมุติว่าคนลาวเฮาอยากจะนำเสนอมันก็เป็นอีกภาคส่วนเนาะแต่มันก็จะมีบางคนลาวเนาะที่จำพวกหนึ่งสิว่าสิว่าเว้าเว้าเว้าตรงๆก็ว่าอิจฉาเนาะอืมหรือว่าอีกอีกแต่ละประเทศเนาะอาจจะอิจฉากันเนาะก็คือจังยกตัวอย่างว่าสงกรานต์เนาะก็ก็ดราม่าอีกว่าที่ว่าคนไทยเป็นวัฒนธรรมเนาะยกเป็นวัฒนธรรมแต่คือว่าคือว่าคนลาวที่ว่าเอาเสียงแคนเนาะเสียงแคนลาวนี่เอาไปให้เพิ่นนำเสนออยากเป็นของมรดกชาติของชาติจังซี่เนาะเสียงแคนลาวนี่คืออยู่ประเทศฝรั่งเศสเนาะเพิ่นก็ยังอนุมัติให้เนาะแต่ว่าคนอีสานก็บ่เห็นได้เพิ่นว่าสิได้ดราม่าบ่ว่าสิแสดงเอาหยังเพราะว่าแต่แต่ละประเทศเนาะมันก็มีความแตกต่างของมันเพราะว่าเฮาสิว่าซึ่งไทยนี่เพิ่นปฏิบัติได้อีหลีก็ตัวนี้ก็ควรที่จะยกให้เพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ปฏิบัติได้มาตลอดซึ่งคนลาวเฮาเนาะเมื่อก่อนนี่ก็บ่สามารถปฏิบัติได้ส่ำเพิ่นแต่ว่าตอนนี้ก็ มันก็สูสีกันอยู่ แต่ว่ามันก็เอกลักษณ์มันก็อาจจะบ่คือกันเนาะแต่ละชาติเนาะบ่ว่าสิเป็นพม่า กัมพูชาเนาะลาวไทย มันก็สมมุติอาเซียนเฮานี่มันก็คล้ายๆกันเบิดเนาะมันก็ไหว้คือกันเบิดก็จังสงกรานต์นี่นะก็ไทยก็มี กัมพูเชียก็มีพม่าก็มีลาวก็มีแล้วก็จีน เวียดนามมีเบิดเนาะแต่ว่า แล้วแต่เฮาเฮาสินำเสนอไปบ่เฮาอย่าอิจฉาเฮาอย่าอิจฉาเพิ่นเฮาก็นำเสนอไปเนาะนำเสนอไปว่า ทางผู้ใหญ่เพิ่นน่ะยูยูเนสโกเพิ่นว่าจะมอบให้เฮาจั่งใดเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะสำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตาม ให้ช่องน้อยๆได้เติบโตเนาะพอจะได้มีความรู้ดีๆ หรือว่าคอนเทนต์แล้วก็ประสบการณ์จริง ที่จะเอามาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบใจ